พี่ก็ทำงานกับนี้ใช่ไหมเขาเคยพูดว่าคุณไม่มีทางที่จะได้ใช้นักเตะทีมชาติ
ใช่ครับ
23 คน
พร้อมๆกันได้หมด
แบบ 100% แม้ว่าคุณจะไปเล่นฟุตบอลโลกก็ตามทีพี่เข้าใจที่เขาจะสื่อปะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
มัน
แม้แต่ฟุตบอลโลกมันยังมีคนที่เจ็บจากเกมนั้นเกมนี้เกม
ใช่
ความไม่สมบูรณ์
แชมเปี้ยนส์ลีกไม่สมบูรณ์คือทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการทำก็คือเขาต้องมี
ครับ
squad ที่มันมากกว่า 23 ไม่ใช่เลือกแต่
ถูกต้อง
23 แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบ 23 เนี่ยมันจะฟิต 100% เนี่ยอย่างมุ้ยอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เนี่ยเอาง่ายๆสุดสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะมี
ดูใครจะมาคิด
FIFA Day เนี่ย
<laughs> ครับ
ถอนไป 3 ถอน 3 คือเจ็บจริงๆนะ
ครับ
คือสุพรรณนี่ก็เจ็บจริงๆมุ้ยนี่ก็เจ็บจริงๆอนันต์นี่ก็เจ็บให้เห็นเพราะเปลี่ยนตัวออกจริงๆเพราะฉะนั้นคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด
ใช่ ใช่ ครับ
squad depth ของทีมชาติจึงสำคัญคือ
ครับ
squad depth ของทีมชาติมันมีแบบ unlimit เลยคุณจะไปเรียกใครมาก็ได้พอเข้าใจไหมคือ squad depth ของทีมสโมสรเนี่ยมันมี limit มันอยู่ใน list 35 คนที่ส่งรายชื่อไปแต่
มันอยู่ใน 35 คน ครับ
squad depth ของทีมชาติมัน unlimit แต่คุณต้องทำไงก็ได้ให้มันแบบใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญ
รากฐาน